ขอเชิญคุณสงวนครับ
กลับเรียนท่านประธาน ผมสงวน พงษ์มณีเพื่อไทยจังหวัดลำพูนในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมสงวนไว้ ในส่วนของวงเล็บแปด สองห้าหกวงเล็บแปด ซึ่งมันเป็นหัวใจของ การร่างรัฐธรรมนูญที่ตั้งแต่ต้นมานะมันมีลักษณะที่ ต้อง ขอพูดบันทึกไว้ในสภา ผมไม่ได้มอง รู้สึกยกรัฐธรรมนูญว่าเป็นกฎหมายสูงสุดเพียงอย่างเดียวนะ แต่ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยคือกระบวนการสร้างดุลอำนาจ ให้กับสังคม ท่านครับ ถามตัวเองว่าผมเห็นยังไงกับรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ผมมองไม่เห็นการสร้างดุลอำนาจเลยครับมีแต่ว่าเอาอำนาจไปถ่วงไว้กับฝ่ายอำนาจที่ยึดอำนาจมาเท่านั้นเอง ท่านประธานครับ ในวงเล็บแปดท่านประธานครับ หมวดหนึ่ง หมวดสองและหมวดสิบห้า รวมทั้ง องค์กรตามรัฐธรรมนูญทั้งหลายเนี่ย ถูกบังคับอย่างชัดเจนว่า หากจะมีการแก้ไขต้องประชามติ ต้องถามกลับไปว่า มันมีความทัดเทียมกันยังไงในแง่ดุลอำนาจ หมวดหนึ่งเป็นรูปแบบรัฐ หมวดสองเป็นจารีต ประเพณีที่เรายึดมั่นเป็นจิตวิญญาณของตะวันออกรวมทั้งประเทศไทยด้วย และหมวดสิบห้าเนี่ยเป็นหมวดว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แก้ยากมาก วาระรับหลักการวาระแรกเนี่ยต้องอาศัยหนึ่งในสามของสว เพราะฉะนั้นวาระสามเนี่ยนะฮะ ถ้าฝ่ายค้านแค่สี่สิบกว่าคนไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ไม่ผ่านอีก เห็นไหมฮะ ท่านครับ วันนี้เนี่ย ต่อจากหมวดสิบห้ามาเนี่ย เป็นกระบวนการรักษาอำนาจของรัฐธรรมนูญไว้เท่านั้นเอง คุณสมบัติและข้อห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย สำคัญเท่ากับจารีตหรือครับ สำคัญเท่ากับรูปแบบรัฐหรือครับจึงได้มาอยู่ใน มาตราเดียวกัน ท่านครับ การบันทึกประวัติศาสตร์ในการเขียนนี่นะฮะ เห็นว่ามีการฉีกรัฐธรรมนูญบ่อยก็อยากจะให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่ได้สักห้าปี โดยมีองค์คาพยพของสวเป็นหลัก นั่นแสดงเจตนาอย่างนั้นก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่า เลยเถิดไปถึงขั้นว่า ต้องใช้ภาษาอย่างนี้นะครับ ปกป้อง คุณสมบัติและข้อห้ามของคนที่อยู่ในองค์กรตามรัฐธรรมนูญเลยอย่างนี้มันทัดเทียมกันยังไง มันไม่มีเหตุผลอธิบาย ผมยังคิดว่าเราตัดเอาเอาส่วนที่ไม่ใช่หมวดหนึ่งหมวดสองออกไป นอกนั้นต้องไม่มีประชามติ วันนี้ท่าน ตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญท่านเห็นไหมครับที่ท่านมาแจกเขาก่อนเป็นปึ้งเนี่ยนะ และท่านบางท่านก็เอาเลยไปไปยื่นต่อว่าเนี่ยแหละ จะแก้ไม่ได้ ท่านไปดูไส้ในสิครับ เขาเชิญทุกองค์คณะมาเลยมาหมดเลยฮะ ศาลปกครองท่านบอกว่า รัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งเก้าเจ็ดเนี่ย ศาลปกครองสูงสุด กำหนดให้มีศาลปกครองสูงสุดและศาลปกครองชั้นต้น เขาเขียนต่อว่าเขาอยากให้มีศาลอุทธรณ์ศาลปกครองชั้นอุทธรณ์ และแก้รัฐธรรมนูญต้องมีตัวนี้ด้วยไม่ต้องทำทันทีก็ได้ อย่างนี้ต้องประชามติเหรอ คนในศาลเขาอยากผดุงความยุติธรรมให้มันรอบคอบขึ้นเราต้องประชามติเหรอ ประชามติยังไงบอกชาวบ้านยังไงให้เข้าใจยังไงนี่มันเป็นเทคนิคกฎหมาย การเสนอมาจากคนในองค์กรเนี่ยมันเป็นคุณธรรมขององค์กรเขาต้องการพิทักษ์ความยุติธรรม ผมเชี้ให้เห็นว่า มันขาด ที่สำคัญที่สุดของรัฐธรรมนูญเราเนี่ย คือการสร้างดุลอำนาจของสังคม ท่านครับ เริ่มต้นสร้าง ก็บอกว่าต้องแก้ให้ยาก หลายคนเห็นด้วยฮะก็ออกมาให้แก้ให้ยากแล้วนะฮะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่งบอกว่า ไม่ให้แก้ หลายคนก็บอกว่าไม่ต้องแก้ หลายคนบอกว่าไม่ได้ต้องแก้คนเดียวเสนอไม่ให้แก้นะฮะ และคนนั้นก็ถูก ทำเรื่องกฎหมายเขาเรียกว่าอะไรเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ย คนคนเดียวเห็นว่าต้องไม่แก้ไม่ได้เนี่ยนะครับกลับไปเขียนว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้แก้ทั้งฉบับไม่ได้เห็นไหมฮะ สรุปอย่างนี้ออกมา พอวันเราร่างกรรมาธิการเราร่างครั้งนี้ เราก็เชิญคนนี้มาชี้แจง มาคนนี้ คนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมา พอวันนี้มีข่าวหนังสือพิมพ์ว่าคนคนนี้ก็จะไปชี้แจงศาลอีก นี่คือกระบวนการที่ต่อเนื่องชัดเจนและมั่นคง ผมก็คิดว่า ครั้งนี้เนี่ยร่างให้มั่นคงแน่นหนาแน่นหนายังไงเนี่ยเมื่อเสียงเรียกร้องทั่วประเทศมามันจึงมีการแก้ไขทำให้เราได้มาร่างฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ย วันนี้เห็นว่ามันไม่เติบโตพอ ก็ไปยื่นต่อว่าไม่ต้องร่าง ผมว่าดีฮะ ดีมาก เพราะมันเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ร่วมกัน ท่านครับ คนที่เป็นคนรุ่นใหม่ เขาเติบโตไม่มากพอที่จะชนะณวันนี้นะฮะแต่เขาไม่มีวันลดลง คนที่เติบโตจากรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ย ถ้าไม่เข้าจุดเดิมก็จะถดถอยไป สิ่งนี้คือพลวัตของคนทั้งโลกการเปลี่ยนแปลงมารวดเร็วมาก ท่านครับปีหนึ่งเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สามปีกว่าท่านประธานครับ เราต้องออก หกสิบหกทับสองสาม นั่นสื่อสารยังไม่เหมือนวันนี้นะฮะ จากวันนี้ไป ถ้าเราไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญอีก ผมก็ว่าดี มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงพลวัตไปอย่างที่เราคาดไม่ถึง ผมพูดเรื่องนี้ เพราะผมคิดว่า อภิปรายให้เห็นว่า หมวดหนึ่งหมวดสอง มันไม่ควรจะเท่ากับหมวดสิบห้าและมันไม่ควรจะเท่ากับ คุณสมบัติและข้อห้ามขององค์กรตามรัฐธรรมนูญ ผมเน้นแค่นี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยด้านหลักคือการสร้างดุลอำนาจในสังคมไม่ใช่ว่าปกป้อง จารีตปกป้องประเพณีปกป้องทุกอย่างปกป้องตัวเองไม่ใช่ครับผมจบแค่นี้ครับท่านประธานครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณมากครับ